ให้พูดถึงเพลงนี้ที่ไปที่มามันแรงบันดาลใจมาจากไหน
ครับ
ขออีกคืน
ก็เพลงนี้นะครับเพิ่งปล่อยมิวสิกวิดีโอนะครับเพลงใหม่ Oops เพิ่งปล่อยมิวสิกวิดีโอนะครับเพลงใหม่ล่าสุดนะครับชื่อเพลงว่าเอาอีกแล้ว ครับก็เป็นเพลงเอ่อฟังสบายๆความหมายน่ารักนะครับ ก็เป็นนานๆทีจะผมจะมีเพลงแบบพ็อปฮิปฮอปมาให้ฟังนะครับ ก็อยากให้ไปฟังร้องตามกันเดิมเรามี challenge มีท่าเต้นตามมาด้วย
เอามีท่าเต้นด้วย
มิวสิกวิดีโอก็ออกมิวสิกวิดีโอออกแล้วด้วยอยากให้ไปดูกันครับ
มีท่าเต้นด้วย
ทำไมอยู่ดีถึงอยากให้สร้าง challenge ขึ้นมาใน TikTok
จริงๆ แล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่ฟังง่าย นานๆทีเอ่อ ทู พี จะมีเพลงที่มันฟังแล้วค่อนข้างที่จะฟังง่าย easy listening แบบนี้นะครับ ทีนี้ก็เลยเราคิดถึงแบบอยากให้มีท่าเต้นที่เต้นตามง่ายๆ อยากให้เอ่อแฟนๆเอ่อแฟนเต้นตามใน Instagram ใน TikTok เป็น challenge อยากร่วมสนุกอยากมีส่วนร่วมกับคนฟังด้วย
จริงๆเหมือนครั้งนี้เราก็ปรับเพลงให้มัน mass มากขึ้นใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
อืมจริงๆเนื้อหาเพลงมันเกี่ยวกับอะไรครับ
เออเอาเออขออีกคืนหมายถึงว่าเหมือนกับ เมื่อเหมือนเราไปตกหลุมรักใครแล้วเราแบบว่าอยากจะเจอเขาอีกครั้ง อยากจะเจอเขาอีกคืนหนึ่งอยากจะแบบ ไม่อยากเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เจออะไรอย่างเงี้ยฮะ
มันเป็นเพลงของข้างรักเนี่ยเหรอโต้
เออ
อะไรประมาณนั้น
อ่า
แสดงว่ามันมาจาก inner นะตอนนี้เลยนะเวลานี้
ประมาณนั้นครับ
เออเพราะว่าเขาก็เลยเข้ามาเมนว่า
เออ เขาก็เลยมาบอกว่าอ่า
ได้ทุกคืน
ได้ทุกคืน
ใช่เจอได้ทุกคืน
เออเขินมะ
เออ
นิดหนึ่งครับ
เอออยากให้พูดถึงการถ่าย เอ็ม วี เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับเป็นการถ่าย เอ็ม วี ที่เอ่อเราได้ทีมของโมนะครับ จริงๆเราเคยร่วมงานกันมาแล้ว แล้วทีเนี้ยเรามีคอนเซปต์คือผมกับพี่พลอยเนี่ยเราเราเราชอบดูหนังกันอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยมีคอนเซปต์หนังที่เราชอบหนังแอคชั่นที่เราชอบหรือว่าเหมือนเราจับมุกอะไรขึ้นมาซึ่งพี่พลอยก็ช่วยเรื่องเอ่อคิดคอนเซปต์อะไรด้วยนะครับขอบคุณพี่พลอยด้วย แล้วก็บวกกับโมก็ได้ร่วมกันสาม สาม สามคนนะครับ ก็สนุกครับแล้วก็เหมือนเป็นหนังนานๆจะได้ทำ เอ็ม วี เหมือนเป็นหนังนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูอยากอยากให้ไปดูมาก ก็ขอโม้แล้วก็ได้สถานที่สวยจากลาชเพลด้วยนะครับ
อืม
เอิ่มขอบคุณพี่เอ่อจอร์จธดาด้วยสำหรับสถานที่สวยๆสวยมากนะครับ แล้วก็ ก็เล่นไปก็ก็แปลกๆดีมีความเขินมาเรื่อยๆ
เออ
แต่ตอนหลังก็โอเคเริ่มเริ่มพอพี่พลอยเขาเขาเป็นนักแสดงมืออาชีพอยู่แล้วเขาก็เหมือนสามารถช่วยเราช่วยส่งเราช่วยเอ่อ
เออ
เอ่อ improvise ไปกับเราได้
อ่ะอย่างเขาเป็นนักแสดงเขาส่ง
มีหลุด
emotion ไอ emo อารมณ์ยังไงบ้างเพราะว่าเขามีทั้งแบบว่าใกล้ชิด
เออ
ก็คือเขาก็จะบอกว่าแบบอย่าคิดอะไรเราต้องแบบปล่อยไปตาม with the flow แต่คือผมมันจะอั้นขำเลยมันจะเดี๋ยวก็จะขำออกมาแล้วอะไรเงี้ย
ไม่คิดอะไร เออ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเอ่อภาพเบื้องหลังครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้ดูกันน่าจะน่าจะเป็นอะไรที่ตลกอยู่
หลุดขำบ่อย หลุดขำบ่อยไหมคะพี่โต้งเออ
ก็บ่อยครับ บ่อยเหมือนกันแต่ตอนหลังๆก็เริ่มชินละก็โอเคเริ่มเริ่มเริ่มปรับโหมดได้
จริงๆมันเก่งกับซีนไหนมากที่สุดหรือซีนที่ปล่อยลง
ตั้งแต่ซีนแรกเลยครับแต่ทุกตั้งแต่รู้สึกคือแค่หันหน้ามาเนี่ยแว็บแรกคือ intro เนี่ยพอหันหน้ามาปุ๊บมันต้องแบบซึ้ง
เออเออ
เล่นถามเล่นไปสาม take
อ่าอ่า
หันมาก็แบบพุ่งใส่แล้วอย่างเงี้ย
อ่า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 
ก็ตลกดีครับสนุกดีได้ได้ได้ทำงานกับคนรู้จัก
มันเขินหรือมันเก่ง
สนุกดี ทั้งคู่ทั้งคู่ครับทั้งเขินทั้งเก่งทั้งฮาด้วย
เออ อ่าและและและถ้าพูดถึงในแง่ของการแสดงของคุณพลอยแล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับเรา
ของเขาอะ take เดียวผ่านหมดไอไอที่เป็นฉากเขาโซโล่ฮะเขาก็เขามืออาชีพอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
เออเออเออ เออหลายคนคิดว่าเลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อให้คุณพลอย
มันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็น part of it แล้วกันเป็นเหมือนกับเอ่อมีส่วนมีส่วนมีส่วนอ่ะ
อืมเป็นไงบ้างครับที่ผ่านมา
ตอน
ครับ
หลายคนยกให้คู่เราเป็นคู่ที่คลั่งรักด้วยกันทั้งคู่
นี้ความรัก
<laughs> ก็ดีครับดีครับ
เออ
enjoy happy ดี
จริงๆเรามองว่าตัวเองคลั่งรักขนาดไหนคะพี่โต้ง
ผมว่าก็ในระดับหนึ่งนะแต่แต่แต่พี่พลอยเขาก็ชัดเจนเขาก็เขาก็ชัดเจน
เออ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 เวลาพอเราลงรูปคู่กันมีคนเข้ามาแซวเราแบบเพ้อเขินนะกับ moment เนี้ย
แรกๆก็มีหลังๆลงบ่อยไปหน่อยเพื่อนเริ่มหมั่นไส้ละ <laughs> แซวเล่นครับแซวเล่น
เออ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 
ก็แซวครับแซวแซวก็จะแซวจนแซวจนเราก็ว่าเอ๊ะ ไม่ไม่ต้องลงแล้วดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนจะเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนจะเบื่อเอา
เออ เออเออ
แต่คนก็แซวตัวติดกันตลอดเลยไปไหนก็แบบไปด้วยกันตลอด
เขาเขาก็เขาก็น่ารักเขาจะ support ผมในหลายๆอย่าง
อืมอย่างทริปที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ต้องขอบคุณเขาด้วย ที่ไปที่ยุโรปมา
ใช่
ค่ะ
ดีครับคือเอ่อเขาไปเยี่ยมเพื่อนเขาผมได้ไปทำงานกับเอ่อแบรนด์เหล้าที่แมนเชสเตอร์อยู่แล้วก็เลยประจวบเหมาะได้บินไปสเปนต่อก็เป็นครั้งแรกของผมด้วยเขาก็เหมือนเป็นไกด์ทัวร์
อืม
ดีครับดีเหมือนเป็นไกด์ส่วนตัว
อืมแต่ไกด์คนนี้เป็นยังไงบ้างให้คะแนนเท่าไหร่
ดีครับดีมากเป็นไกด์ที่ดีมาก
เออคือได้ใช้ชีวิตกันสองต่อสองจริงๆเลย
<laughs> ประมาณนั้น
เออเพราะว่าถ้าอยู่เมืองไทยหลายคนก็จะมองเป็นคู่รักภาคพื้นทะเล
ประมาณนั้น
เอออยู่ภูเก็ตบ่อยมาก
<laughs>
เออ
ครับประมาณนั้นดีครับ happy happy ดีครับ
เอออยากรู้สึกไงว่าหลายคนเชียร์คู่เราเราชื่นชอบคู่เราในความที่เป็น moment ธรรมชาติธรรมชาติอย่างเงี้ย
ก็ขอบคุณนะครับคือเออเหมือนกับเราก็แบบเออมันก็เป็นอะไรที่มันมีความสุขแล้วเราก็เหมือนกับ เป็นเหมือนเวลามัน good timing ด้วยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะแชร์ moment ให้กับแบบ เออเพื่อนๆหรือแฟนๆแล้ว เราก็ขอบคุณที่มันก็ออกมาแบบเออมันก็เป็นธรรมชาติแล้วเขาก็ มองว่ามันน่ารักแล้วก็ทำให้แบบหลายๆคนรู้สึกว่าเป็น moment ดีๆก็รู้สึกขอบคุณที่เชียร์พี่พลอยเชียร์ผม
จริงๆพี่โต้งเขา อ่านอ่านคอมเมนต์กันบ้างไหมคะเวลาคนมาชมอะไรอย่างเงี้ย
อ่านะครับอ่านอ่านก็ก็น่ารักเราก็รู้สึก appreciate เรารู้สึกแบบเออเพราะว่าเราก็ไม่ไม่ได้มีอะไรปิดบังอะไรก็ขอบคุณที่ทุกคนเข้าใจแล้วก็เอ่อคอยเชียร์
แสดงว่าณวันนี้ก็ยอมรับว่าเราเป็นคนคลั่งรัก
ประมาณนั้นก็ได้ <laughs>
และเขาล่ะเวลาคนแซวว่าเราคลั่งรักแล้วเราถามคุณพลอยไหมว่าเขาชมว่าเราเป็นคนคลั่งรัก
เออผมว่าเขาเขาข้างรักเลย
เขาข้างกว่าใช่ไหม
เขาเขาเขาชัดเจนอ่ะเขาชัดเจนกับผมอ่ะเออเขาชัดเจนอ่ะ
จริงๆด้วยความที่พลอยอยู่วงการมานานแล้วเราเพิ่งมาได้รู้จักว่าตัวตนเขาจริงคิดไหมว่ามันเป็นอย่างที่เราคิดไหมหรือว่ายิ่งกว่าหรือว่ายังไง
ครับ จริงๆผมรู้จักเขามานานแล้วครับแต่ว่าเขาเป็นคนที่แบบเขาแมนอ่ะผมว่าเขาแมนแมนกว่าผมอีกอ่ะเออก็แมนแมนครับเป็นคนที่แมนเป็นคนที่แบบเออจริงใจตรงไปตรงมาดี
อื
ดีครับดี
แล้ววันนี้ที่เป็นงานของความรักครั้งใหม่ของเราสำหรับโต้งเองรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ค่อยเป็นค่อยไปครับ ค่อยเป็นค่อยไป เราต้องศึกษาทบทวนแล้วก็อัปเดตกันไปเรื่อย ปรับเปลี่ยนหลาย ๆ อย่างไม่มีอะไร perfect แน่นอน เรา enjoy กับทุก ๆ วัน enjoy ใน good moment พยายามหาความสุข
ทุกวันนี้เรียกว่าแฟนไหมครับ
แฟนครับ <laughs>
ค่ะโต้งคะมันมีข่าวมาว่านักร้องแรปเปอร์เนอะไปอาละวาดในบ่อน แล้วมันมีคำว่าตัวมามาปุ๊บคนก็จะโยงว่าเป็น
ครับ เห็นแล้วฮะ เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว อยากรู้เหมือนกันใคร <laughs> อยากรู้เหมือนกัน
เออมันกระทบเราไหมคะเพราะว่าแบบมันเหมือน
กระกระทบนะครับ กระทบมีคนมาถามเยอะเลย มีคนมาถามอะไรกระทบครับ เลยอยากรู้ว่ามันเป็นใครวะเนี่ย อยากรู้มากอยากรู้เหมือนกัน
แต่รู้สึกไงว่าหวยมาออกที่เรา
ก็ด้วยคำพูดก็คงไม่ไม่แปลก
อืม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 
แต่ก็อยากรู้ว่าเป็นใคร อยากรู้เหมือนกัน
อืมจริงๆซีเรียสไหมกับการ
เพราะว่าเพราะเพราะว่าใครจะไปกล้าอาละวาดในบ่อนด้วยไหมฮะ คือมันต้องโดนกระทืบแน่นอนแหละ มันไม่มีว่าเกือบโดนนะ มันต้องโดนแน่ๆถ้าไปอาละวาดอ่ะแต่อยากรู้ว่าใครกล้าขนาดนั้น
เออ อาละวาดว่าใหญ่แล้วไปอาละวาดในบ่อนเข้าไปอีก
โอ้อยากเห็นหน้าเลยอ่ะ
เออ
ผมว่ามันต้องโดนอะมันไม่มีเกือบโดนอ่ะ
แสดงว่าโต้งก็อยากให้ฝากตามหาคนนี้ให้ด้วย
อยากรู้เหมือนกัน
อยากรู้ว่าเป็นใคร
เออ
ว่าใครกล้าขนาดนั้น
ซีเรียสไหมกับข่าวเนี่ยพอมันแบบว่ามีตัวมัมเข้ามาคนก็มองว่า
เออคนมาถามเราเจอ
จริง ๆผมว่าไม่ซีเรียสแต่ว่าสิ่งที่กระทบมาก็ค่อนข้างซีเรียสอยู่เหมือนกันครับเหมือนคนที่ทำงานด้วยหรืออะไรอย่างมันก็กระทบเหมือนกัน
อืม
เพราะยังไงเขาก็คิดว่าเป็นผมแน่นอน
อืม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 แล้ววันนี้ยืนยันว่าไม่ใช่เรา
ก็เข้าใจเข้าใจ ไม่ใช่ครับไม่ใช่
โต้งอยาก
ครับ
รู้ข่าวเขาว่ายังไงบ้าง
ว่ามันมีคำว่าตัวมัม
เขาไม่เขาว่าไม่ไม่ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าเพราะว่าเขาก็คิดว่ามันไม่ใช่ผมอยู่แล้ว แต่ผมก็เล่าเรื่องมันเออมีกระทบงานอะไรแล้วเขาก็เอ๊ะมันก็เริ่มซีเรียสละนิดนึง
อยากกระทบงานมันประมาณไหนอะคะพี่โต้ง
เออทำให้คนที่ทำงานด้วยเขารู้สึกว่าเออ concern แล้วก็ไม่สบายใจกับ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 ตัวเราซะมากกว่า มี detail นะครับขอขอไม่ลงระบุ
ระมัดระวังตัวมากกว่าเดิมไหมคะพี่โต้ง
เออ น่าจะคล้ายๆเดิม
อืม
ก็เราน่าจะไม่ได้ปรับอะไรมาก น่าจะเหมือนเดิม อยากให้คนเข้าใจแบบที่เป็นเรา อยากให้เออ เออเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็ค่อนข้างที่จะธรรมชาตินะครับเราอยากว่าให้ความธรรมชาติตรงเนี้ย หวังว่าให้กับพื้นที่กับคนที่เข้าใจแล้วก็ส่งพลังงานดีๆกลับมาดีกว่า
จริงๆต้องต้องอยากจะ
อาจจะเป็นเพราะ ลุคเราเป็นแบบนั้นด้วยหรือเปล่าแบบว่า
ก็มีส่วนครับมีส่วน
จริงๆต้องอยากจะบอกคนที่เสพข่าวคู่เรายังไงบ้างเพราะหลายคนก็อาจจะตีความหรือคิดไปเองหรือว่าเอาไปพูดเองอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงไอ้คู่เอ่อเรื่องบอลเนี่ยเหรอครับ
ไม่ใช่เรื่องทุกเรื่องที่แบบว่าในแง่ลบอ่ะอยากจะฝากบอกคนที่เสพข่าวยังไงบ้าง
หมายถึงกับทุกเรื่องเหรอครับ
ใช่ครับทุกเรื่องที่คนจะบอกว่าคิดไปเองว่าคู่พลอยต้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไงครับ
หมายถึงว่าดราม่าแบบว่าจะเป็นนักข้างรักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ ก็จริงๆแล้วเอ่อก็ มันก็อ่านเพื่อแบบ entertain แล้วก็ความสุขนะ ก็ผมว่าอยากให้เอ่อ มองในสิ่งดีๆ อะไรที่มันไม่มีใคร perfect อะไรที่มันเป็นไม่ดีแล้วก็อยากให้ศึกษา อยากให้ดู บางทีมันแล้วแต่คนชอบคนไม่ชอบ ก็อยากให้มองในสิ่งดีๆแล้วกัน ไม่ไม่มีใคร perfect ผมก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ blah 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 ก็อยากให้มองสิ่งที่ดี สิ่งที่ไม่ดีเราก็รู้สึกว่าเอาไปปรับใช้ด้วยแล้วกัน ทั้งดีและไม่ดี
อย่างคอมเมนต์แรงๆที่เราอ่านเจออะไรอย่างเงี้ย
เออสำหรับต้องรู้สึกไงคอมเมนต์ด้านลบแรงๆทุกเรื่องเวลาเมนเข้ามาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรักเราเรื่องเกี่ยวกับพลอยอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงเรื่องอะไรครับ
เหมือนกระแสด้านลบที่เขามาแบบเข้ามาว่า
เรามี เรามีขึ้นหรือเรา
เขา
เข้ามาติ
มีโกรธมะ
เขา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 ว่าไงอะผมผมยังไม่เห็นเลยอะ
อะไรอย่างงี้
ไม่บางทีบางทีก็มา
เออเราเคยเห็นไหมอ่านไหม
ไม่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 เคยครับไม่เคย
ก็โอเคคู่เราหวานเจี๊ยบเนอะ
ก็ผมว่าพยายามพยายามให้มีความสุขมากกว่าครับไม่ไม่มีอะไร
เออ
perfect ไม่มีอะไรราบรื่นเสมออยู่แล้ว
เออ
อยากให้เป็นแบบว่าวันต่อวันอัปเดตอ่าพัฒนาไปด้วยกัน ค่อยไป ศึกษาไปเรื่อยๆครับผม
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับก็เดี๋ยวพยายามไม่เยอะจนคนคนเบื่อ <laughs> เดี๋ยวคนจะเบื่อเอา
เดี๋ยวลงเลย
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน